สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้กล้องจุลทรรศน์แบบถูกวิธีกันนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็นำกล้องจุลทรรศน์ที่เราจะใช้เนี่ยมาวางก่อนนะครับ จากนั้นเราก็หันหน้ากล้องเนี่ยเข้าหาตัวนะครับ แล้วเราก็เริ่มจากการเสียบปลั๊กก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะหมุนปุ่มเพื่อหมุนเอาตัวเลนส์ใกล้ตาเนี่ยมาหาเรานะครับ แล้วเราก็ปรับค่าสายตาเนี่ยเบื้องต้นให้เป็น 00 ก่อนนะครับ โดยดูขีดบนกับขีดล่างให้ตรงกัน จากนั้นนะครับ แล้วเราก็เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็เร่งไฟนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าเราไม่เร่งไฟเนี่ยเราก็จะไฟไม่โชว์ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ใส่สไลด์ให้ถูกด้านนะครับ ใส่ลงไป เลื่อนบริเวณที่เราจะส่องไปหาไฟนะครับ จากนั้นเราหมุนปุ่มภาพหยาบเนี่ยนะครับ ที่เป็นปุ่มใหญ่ที่สุดเนี่ยหมุนขึ้นให้สุดเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อย